รีวิว Fuji X T สองร้อย Mirrorless สายวิดีโอจาก Fuji รีวิวกล้อง comeback นะคะ หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ก็แบบมีทั้งรีวิว iPad มือถือโน้ตบุ๊กอะไรต่างๆ มากมาย ก็มีคนคอมเมนต์มาว่าเออช่วยรีวิวกล้องด้วยได้ไหมคะ หลายคนคิดถึงนะคะ นี่ค่ะก็มาแล้วนะคะ นี่คือ Fuji X T สองร้อย ค่ะ ก็เป็นรุ่นอัปเกรดมาจาก X T ร้อย ซึ่งก็เป็นรุ่นยอดนิยมที่หลายคนแบบใช้กันอยู่แล้ว ตัวนี้อัปเกรดมาเนี่ยหลายคนก็อยากรู้มันจะเป็นยังไงนะคะ เปิดตัวไปเมื่อมกราแต่ว่าหลายคนอาจจะแบบเอ้ยสถานการณ์ต่างๆ ยังไม่ค่อยรู้จักกับกล้องตัวนี้เท่าไหร่ วันนี้ก็เลยจะมารีวิวให้ดูกันค่ะ รุ่นนี้นะคะ Fuji X T สองร้อย เนี่ยก็มาพร้อมกับคอนเซปต์ว่า Smart Mirrorless V อ่ะ V คืออะไรนะคะ V ย่อมาจาก สองคำค่ะ ก็คือวิดีโอแล้วก็ Viewfinder ค่ะ ก็เป็นแบบนี้เนี่ยก็คือเป็นกล้องที่ออกมาตอบโจทย์เทรนด์ยุคนี้แหละ สร้างมาเพื่อยูทูบเบอร์ vlogger นะคะ ออกมาถ่ายวิดีโอให้ใช้งานได้แบบ smooth มากขึ้น ใครที่ชอบโทนภาพลักษณะต่างๆของ Fuji อยู่แล้วเนี่ยรุ่นนี้ก็ออกแบบมาปรับปรุงเรื่องวิดีโอเยอะเลยนะคะ ก็ถ่ายวิดีโอได้ดีขึ้นแล้วก็ Viewfinder ที่ก็เป็น signature ตั้งแต่รุ่น X T ร้อย และรุ่นนี้ก็ยังมีอยู่ทำให้แบบเวลาแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บถ่ายมองอะไรก็คือชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ สู้แสงได้ จุดเด่นของรุ่นนี้ที่อัปเกรดขึ้นมาเลยเนี่ยแน่นอนเรื่องของวิดีโอเนาะ โฟร์ เค เนี่ยสามารถถ่ายได้ที่ สามสิบ frame rate ต่อวินาที จากที่รุ่นเดิมนะคะ ถ่ายได้แค่ สิบห้า frame rate อันนี้เนี่ยก็คือจะใช้งานในชีวิตจริงได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็จุดโฟกัสเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาเหมือนกันจากรุ่นเดิม X T ร้อย มีแค่ เก้าสิบเอ็ด จุดใช่ไหมรุ่นนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น สี่ร้อยยี่สิบห้า จุด โอ้โห ก็เรียกว่าแบบเยอะไวนะคะ เอาอยู่ฉับไวทุกสถานการณ์ เรื่องของกันสั่นก็เช่นเดียวกันนะคะ การถ่ายวิดีโอเนี่ยกันสั่นก็เป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมปุ๊บจะเดินถือถ่ายอะไรเงี้ยถ้าต้องมีแบบ gimbal ก็อาจจะแบบไม่สะดวกในการพกพาไม่ทุกสถานการณ์ รุ่นนี้เนี่ยเขาก็เลยใส่ digital gimbal มาให้เรานะคะ ก็คือมีเซ็นเซอร์ gyroscope ทำให้แบบจับการเคลื่อนไหวต่างๆ แม้ไม่มีขาตั้งกล้องก็ smooth ขึ้น
ทดสอบการถ่ายวิดีโอนะคะด้วย Fuji X T สองร้อย ค่ะ จริงๆก็เหมาะกับมีคนถือถ่ายให้มากกว่านะคะ อันนี้แบบต่อไมค์ด้วยนะ ถ้ามีคนถือถ่ายให้ก็คือจะละมุนมากๆ
นอกจากความสามารถไส้ในที่อัปเกรดไปแล้วนะคะ หน้าตาภายนอกเนี่ยเขาก็ยังตัดปุ่มทำอะไรให้มันแบบ simple มากขึ้น ใช้งานง่ายมากขึ้น เริ่มจากนี่เลยค่ะข้างหลัง ปุ่มที่เคยเป็นแบบตึ๊บตึ๊บตึ๊บเป็นสี่ทิศใช่ปะเป็นปุ่มกด ตอนนี้กลายร่างมาเป็นจอยสติ๊กนะคะทำให้การควบคุมต่างๆเนี่ยง่ายขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคือมันกินพื้นที่หน้าจอน้อยลงเนี่ยจับถนัดทำอะไรต่างๆได้มากขึ้น แล้วก็จากเดิมที่เคยมีแบบฟันเฟืองในการปรับ f-stop อยู่แถวนี้นี่ค่ะเขาโผล่มาอยู่ตรงข้างบนแทนนะคะ เราก็สามารถที่จะแบบปุ๊บแล้วหมุนหมุนกึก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 อย่างเงี้ยปรับ f-stop ได้ ปุ่มเปิดปิดจากเดิมที่มันดูมีความแบบอนาล็อกหน่อยๆกึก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 อันนี้ก็คือเป็นปุ่มแบบกดสวิตช์เอาค่ะ ชิว แล้วก็มาดูที่หน้าจอกันบ้างนะคะ อย่างที่บอกหน้าจอรุ่นนี้เนี่ยใหญ่ขึ้นจากเดิมเขาเป็น สาม นิ้วใช่ไหมเพราะมันต้องมีพื้นที่ไว้จับแบบปุ่มต่างๆ อันนี้เนี่ยก็ขยายมาเป็นจอที่เต็มตามากขึ้นนะคะ สามจุดห้า นิ้ว แล้วก็นี่เขาเนี่ยสามารถ flip จอได้หลายแบบมากขึ้นนะคะ หมุนได้ สองร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ จะถ่ายข้างล่างก็อ๋อถ่ายเท้าค่ะถ่ายเท้า แต่ยังเห็นแบบจออยู่ <laughs> สามารถถ่ายได้หลายสถานการณ์นะคะ ส่วนเรื่องการเซลฟี่นะคะ นี่ลองถือจับมือเดียวก็ถนัดมือดีขึ้นนะคะ grip เนี่ยจับแล้วมันแบบมั่นคงมากขึ้น แต่ภายใต้การแบบ grip มีการยื่นออกมาแล้วจับมั่นคงน้ำหนักเบาลงค่ะ ถือมือเดียวสบายๆเลยนะคะ สามารถแบบปึ๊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 บถ่าย vlog อะไรเงี้ยได้หลากหลาย แล้วก็น้ำหนักเนี่ยลงมาอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ กรัมเท่านั้นเอง เบาลงกว่ารุ่นเดิม แปดสิบ กรัม ก็คือเกือบขีดหนึ่งเลยก็ไม่เมื่อยนะ ถือได้ยาวๆมากขึ้นค่ะ แล้วก็เรื่องของพอร์ตค่ะ อันนี้ดีใจมาก ต้องขอบคุณฟูจิด้วยนะคะ ที่ในที่สุดเราก็สามารถใช้พอร์ตร่วมกับคนอื่นทำให้แบบพกสายอะไรต่างๆ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น รุ่นนี้ค่ะ มาพร้อมกับพอร์ต สามจุดห้า มอมอ นะคะ ก็สามารถใช้กับไมค์หูฟังมาตรฐานอะไรเงี้ยได้ง่ายขึ้น แล้วก็นี่ค่ะ พอร์ตค่ะแต่ทันสมัยนะคะ มาเป็นแบบ Type C แล้วก็ใช้สายแบบกับมือถือ Android อะไรเงี้ยได้สะดวกสบายเลย แล้วก็อันนี้นะคะเป็นพอร์ต mini เอช ดี เอ็ม ไอ ก็เป็นช่องต่อภาพออกไปขึ้นจอค่ะ พูดถึงเรื่องจุดเด่นในการถ่ายวิดีโอกันต่อหน่อยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยบอกแล้วว่ารองรับมาสำหรับคนอยากทำวิดีโอ ดังนั้นค่ะ โหมดหนึ่งที่เฟื่องชอบมากๆก็คือ เอช ดี อาร์ Movie นะคะ คืออะไรอ่ะเวลาถ่าย เอช ดี อาร์ เรารู้อยู่แล้วว่าเราถ่ายแบบเก็บย้อนแสงหรืออะไรมันจะได้แบบสีสันที่คมชัดเก็บรายละเอียดได้มากขึ้น อันนี้เนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน สองปุ่มนี้นะคือเป็นปุ่มที่เราสามารถตั้งค่าทางลัดต่างๆไว้ได้นะคะ อันนี้เฟื่องก็เซตไว้เป็น สอง ปุ่ม ปุ่มนี้ก็ไว้แบบเปิด digital gimbal อ่ะปุ่มนี้คือไว้ทำ เอช ดี อาร์ Movie นะคะ นี่ก็สามารถเลือกเฟรมได้หลายแบบนะคะ หลายระดับก็จะเห็นว่าความสว่างความคมชัดอะไรเนี่ยก็จะต่างกันไป
ทดสอบการถ่ายวิดีโอแบบเปิดโหมด เอช ดี อาร์ นะคะ นี่ก็เป็นช่วงแสง โพลเพลโอ้ยแสงสวยมากเลยอะมันดูมีความแบบ หน้าเด้ง background ชัด เออโหมดนี้ดีมากนะคะ เป็นโหมด เอช ดี อาร์ off นะคะ โอ้ ต่างกันเยอะมาก อันนี้คือหน้าดำ background เห็นแต่หน้าดำ เปิด เอช ดี อาร์ แล้วดีมากค่ะ โอ้ หน้าละมุน เออเอออันนี้เหมาะ เห็นไหมคะ เหมาะกับ vlogger นะคะ
แต่ก็มีนิดนึงว่าใช้ สอง อย่างพร้อมกันไม่ได้นะคะ digital gimbal ถ้าเปิดอยู่เนี่ยก็จะ เอช ดี อาร์ Movie ไม่ได้ ถ้า เอช ดี อาร์ Movie ก็จะ Digital Gimbal ไม่ได้ ใช้แบบสำหรับวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันค่ะ ส่วนใครเป็นสาย slow motion นะคะ อยากจะถ่ายแบบตุ๊บต่อมลงน้ำน้ำกระจายสะบัดผมอะไรอย่างเงี้ย รุ่นนี้นะคะก็สามารถถ่าย slow ได้เพิ่มเป็น ห้า เท่า จากรุ่นเก่าเนี่ยถ่ายได้แค่ สี่ เท่านะคะเนี่ยก็ปรับได้ ปึ๊บนี่เห็นไหมได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ พี นะคะ และนี่ก็คือการอัปเกรดของส่วนวิดีโอนะคะ ส่วนการถ่ายภาพมี minor change นิดหน่อย สามารถถ่ายภาพต่อเนื่องได้เพิ่มเป็น แปด ภาพต่อวินาทีสูงขึ้นมาจากรุ่นเดิมที่ได้แค่ หก ภาพนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ ฟูจิโดดเด่นเรื่องของ skin tone อันสวยงามสำหรับสาวๆ อยู่แล้วนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาก็อัปเกรดขึ้นมาว่า skin tone เนี่ยสามารถปรับความนวลละมุนสวยงามได้ ห้า ระดับ จากเดิมที่เราคุ้นชินกับแบบ สาม ระดับใช่ป่ะ low mid high อันนี้คือได้ ห้า ระดับเลยแบบค่อยๆ ขยับทีละนิดแล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ว่าจะชอบแบบหน้าใสกิ๊งประมาณไหนค่ะ ส่วนถ้าใครกำลังแบบถือพวก Fuji เอ็กซ์ เอ เจ็ด อย่างเงี้ยที่เป็นรุ่นสำหรับแบบเริ่มต้นมาแล้วอุ๊ยอยากจะขยับมาเป็นแบบถ่ายภาพโปรมากขึ้นถ่ายวิดีโอมากขึ้นนะคะ มีฟีเจอร์หนึ่งที่ยกมาจาก เอ็กซ์ เอ เจ็ด เลย แล้วก็คือ Smart Menu Touch Screen นะคะ สามารถ touch หน้าจอเพื่อควบคุมได้เลย อย่างอันนี้ก็เป็นแบบคุม หน้าชัดหลังเบลอนะคะ จะระดับไหนก็แล้วแต่ หรือว่าจะคุม Skin Tone นี่ปุ๊บ ก็เป็นแพท Portrait Enhancer นะคะ เราก็จะปรับความหน้าเนียนอะไรเงี้ย ก็ลากสัมผัสได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ สิ่งที่อัปเกรดขึ้นมาจาก เอ็กซ์ ที หนึ่งร้อย ส่วนอื่นๆที่เหมือนกับ เอ็กซ์ ที หนึ่งร้อย ก็ยังคงมาอยู่นะคะ ก็ไล่เรียงให้ฟังแล้วกันจะได้ดูรีวิวครบจบในคลิปนี้คลิปเดียวนะคะ นี่ก็เป็นจอ โอ แอล อี ดี Electronic Viewfinder นะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์ของกล้องก็เป็น เอ พี เอส ซี ซี มอส ยี่สิบสี่จุดสอง ล้านพิกเซล เป็นแบบขนาดไซส์เท่าเดิม แต่ว่าเพิ่มเติมความเร็วในการประมวลผลขึ้นมา สามจุดห้า เท่า ไอ เอส โอ หรือว่าความไวแสงนะคะ ปรับได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย ถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย เหมือนเดิมค่ะ แบตเตอรี่ค่ะยังคงเป็นรุ่นเดิมเหมือนกันนะคะ ถ่ายภาพต่อเนื่องได้ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ ภาพ ถ่ายวิดีโอได้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ก็เป็น signature เบาๆของ Fuji นะคะ ก็คือ Fuji Film Simulation ก็คือแบบเลียนแบบภาพฟิล์ม ปรับได้ สิบเอ็ด แบบเหมือนเดิมสำหรับคนที่แบบชอบถ่ายแล้วรูป art art หน่อยไม่ต้องไป post process ในแอปพลิเคชันในมือถือที่หลังอะไรเงี้ย แล้วก็ที่สำคัญคือมันสามารถมีแบบ real time ปรับให้ดูด้วยแบบนี้นะคะ แยกเป็นสองจอเห็นไหมนี่คือแบบธรรมดาแก แต่ว่าเอ้ยอยากจะแบบ ปรับดูซะหน่อยว่า เออ สีอื่นแบบเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็สามารถดูได้ค่ะ แบบ real time เลย ซึ่งการประมวลผลนะคะ ระบบการทำงานต่างๆ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะยกมาจากตัว เอ็กซ์ เอ เจ็ด ค่ะ แต่ว่าความเร็วในการประมวลผลก็จะเร็วขึ้นจาก เอ็กซ์ ที หนึ่งร้อย เหมือนที่บอกไปนะคะ สามจุดห้า เท่า แล้วก็การเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยก็ใช้ได้ง่ายเหมือนเดิมค่ะ ส่งรูปส่งไฟล์ผ่านแอป Fujifilm Camera Remote ฟังสเปคมาขนาดนี้นะคะ สิ่งที่คนอยากรู้ต่อไปก็คือเรื่องของราคา แน่นอนค่ะมาพร้อมกันเป็นแบบ สอง เซตแบบคุ้นๆ เช่นเคยนะคะ เซต Standard Set เนี่ยก็จะเป็น body พร้อมกับเลนส์ kit สิบห้า สี่สิบห้า เนาะก็คือแบบที่ติดอยู่ตรงนี้เลย ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ด พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ก็ไม่ถึง สามหมื่น ก็เป็นรุ่น semi-pro ที่ราคาประมาณนี้ก็ถือว่าไม่แรงจนเกินไปนะคะ แล้วก็มีอีกเซตหนึ่งอ่ะ อันนี้แน่นอนค่ะ mirrorless เราต้องมาพร้อมกับเลนส์นะคะ ถ้าไม่เปลี่ยนเลนส์แล้วจะมี mirrorless อยู่ใหญ่ <laughs> ถ้าใครงบถึงเนี่ยก็สามารถที่จะแบบเพิ่มเลนส์เข้ามาได้ นี่นะคะคือเลนส์ fix ค่ะ ราคาตัวเลนส์เปล่าๆเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าถ้าแบบตัดสินใจซื้อตอนนี้เลยเออเพิ่มตังมาอีกหน่อยนึง แล้วแบบเอาไปเลยทั้งเลนส์ kit แล้วก็เลนส์ fix เป็นเซตนะคะ พร้อมกับตัวกล้องด้วยเนี่ยราคาอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ประหยัดลงไปนะคะสำหรับใครที่แบบอยากจะถ่าย portrait สวยๆ ถ่ายแบบหลังละลายแล้วแบบคมไปเลยคือเลนส์ fix คือ ดีงามกว่ามากนะคะ ก็ลองดูแต่ว่าถ้าใครงบไม่ถึงก็อันนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกัน แต่อันนี้ก็คือจะแบบอีกระดับหนึ่งค่ะ ส่วนสีนี้นะคะที่เฟื่องถืออยู่ก็คือสี Dark Silver นะคะ แน่นอนโอ้ยถือแบบนี้ก็เป็นสี Limited ใครอยากได้สีนี้นะคะ ก็ไปดูได้ที่ Big cameara เท่านั้นนะคะ หาที่อื่นไม่ได้ค่ะสีนี้ สรุปนะคะ Fuji X T สองร้อย เนี่ยสำหรับเฟื่องก็เป็นกล้อง semi-pro แบบรุ่นกลางๆ แบบไม่ได้แบบถ่ายยากเกินไปเหมาะสำหรับมือใหม่ที่อยากจะได้แบบคุณภาพอัปเกรดขึ้นมานิดนึง แล้วก็รองรับการถ่ายวิดีโอนะคะ ใครชอบ body หน้าตาแบบนี้คือ Fuji เนี่ย body ค่อนข้างสวยวินเทจหน้าตาดีใช่ไหมคะ แล้วก็ถ่ายภาพนิ่ง ถ่ายฟิล์ม simulation ถ่ายภาพคนอะไรเงี้ยคือเขาค่อนข้างเอาอยู่อยู่แล้ว ตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจน้ำหนักเบาพกพาง่ายนะคะ ก็ลองไปพิจารณากันดูได้ไปลองจับๆเล่นๆกันดู แล้วก็ถ้าใครมีกล้องรุ่นนี้อยู่แล้วนะคะ ถ่ายรูปถ่ายประสบการณ์ต่างๆเนี่ยเป็นยังไง คอมเมนต์มาข้างล่างหน่อยจะได้แบ่งปันให้กับชาวลดาของเราได้รับทราบข้อมูลจากหลายๆ คนนะคะ จากการลองใช้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะขอขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับโลกเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็ฝากติดตามเรื่องราวจากเรานะคะ Ladies of Digital Age ด้วยลดาไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ